พวกงวยสลิงแตกเลยนะครับทุกคน <laughs> โอ้ย โอ้ยน้ำมันอู้น้ำมันมันยศนี่จากนี้ยศลงขา โอ้นึกว่าจะหมดกัดว่ะโอ้ทุกคนเผลอไปหน่อยนะครับมันมาแล้วครับทุกคนหนังพองฟูเลยครับฟูคากระทะเลยครับฟูคาหม้อเลยครับครั้งนี้น่าจะฟูสวยเลยนะนี่นะครับโอ้ยสวยงามสวยงามอันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นนะครับได้มาจากไทยฟู้ดนะครับที่ต่างจังหวัดก็จะมีไทยฟู้ดนะครับห้างไทยฟู้ดนะก็ไปซื้อมาในราคาโลละ179 บาทนะครับได้มา4กิโลแล้วก็ตัดแต่งออกเองนะครับตัดแต่งออกเองแต่ว่าไม่ได้ชั่งว่าเหลือเท่าไหร่คราวนี้ก็ต้มนะครับต้มเมื่อวานนี้แก๊สหมดพอดีเลยนะครับทุกคนแก๊สหมดก็สุกพอดีนะครับก็สุกประมาณสัก 80% นะครับข้างหลังก็ยังแดงนิดหน่อยนะครับ ต้มเสร็จแล้วเราก็จิ้มหนังนะครับจิ้มหนังให้ทั่วเลยนะครับเพื่อที่จะได้ระบายความชื้นออกได้ดีเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการอบนะครับจิ้มหนังเสร็จนะครับเราก็ใช้เกลือนะครับเกลือขัดคราบไขมันนะครับแล้วก็เอานำไปล้างให้สะอาดแล้วก็มาบั้งเป็นเส้นนะครับบั้งลึกให้ถึงเนื้อเลยนะเนื่องจากหมูของเรานะครับค่อนข้างที่จะหนานะครับก็บั้งให้ลึกๆหน่อยแต่ว่าให้ถึงไขมันนี้นะครับเนี่ยครับ ก็เอาตามที่เราสะดวกนะครับแล้วเราก็เอานำไปตากแดดนะครับตากแดดประมาณ2ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับให้มันสะเด็ดน้ำดีนะครับให้มันสะเด็ดน้ำดีแล้วเอาเข้าตู้เย็นเลยพอดีพี่สาวนะครับซื้อตู้เย็นตู้ใหญ่มาใหม่นะครับมันก็วางของได้เยอะนะเอาเข้าตู้เย็นนะครับนี่นะครับ ก็จะแห้งประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ทุกคน ใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้เต็มหม้อเลยนะครับเต็มหม้ออายะเลยนะครับทุกคน แช่น้ำมันแล้วก็จะประมาณนี้ทุกคน มันเริ่มจะโดนอันนี้แล้ว พวกงวย <laughs> สลิงแตกเลยนะครับทุกคน <laughs> มีปัญหาตลอดกับไอตัว ไฟก็ประมาณ110นะครับ110วิ่งขึ้นมาแล้ว ถ้าเราใจเย็นรอได้นะทุกคนทอดแบบนี้สีของเขามันจะเหลืองทองสวยงามนะครับ ประมาณนี้กำลังดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะประมาณ100นิดๆเนี่ยครับไม่ให้ถ้าทอดเป็นชิ้นแล้วนะครับเราก็เอาไว้ทำเมนูนะครับผัดกะเพราคั่วพริกเกลือนะครับเดี๋ยวต้องมีเมนูคั่วพริกเกลือแล้ว อ๋อนี่นะครับ เริ่มจะแห้งดีนะครับ นี่นะครับโอ้ยสวยงามสวยงามหมูก็หนาด้วยสวยงามนะครับ รอชมเป็นเพื่อนกันนะครับใครไม่ได้ไปไหนนะครับยาวๆเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวขอสลับด้านตะแกรงก่อนนะครับสลับด้านตะแกรงก่อน ดีเลยครับดีเลย ขอเข้มกว่านี้หน่อยนะครับขอเข้มกว่านี้หน่อย แต่สีน้ำมันเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วกลืนน้ำลายเลย พักก่อนนะครับทุกคน โอเคครับอุณหภูมิก็ทะลุ100มาแล้วนะครับประมาณ110นะครับส่วนอุปกรณ์นะครับก็จะมีขายนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอุปกรณ์ในการทำหมูกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นตะขอเกี่ยวหมูลวดเสียบหมูนะครับ แบบนี้ก็โอเคนะครับโอเคเลย แต่อยากได้แห้งกว่านี้นะครับขอแห้งกว่านี้หน่อย แบบนี้เจอน้ำมันร้อนๆก็ปะทุขึ้นมาแล้วครับ พองขึ้นมาแล้ว พอ หนังแห้งดีเราก็จะเอาขึ้นมาพักให้หนังเขาพักหยุดเขาเรียกว่าอะไรล่ะให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ ไม่ให้มันร้อนนะครับคือไม่ให้มันร้อนต่อเนื่องเลย ให้มันพออุ่นๆหน่อยแล้วค่อยเอาไปลงน้ำมันนะครับร้อนๆนะครับ โอ้ทุกคน เผลอไปหน่อยนะครับมันมาแล้วครับทุกคน หนังพองฟูเลยครับฟูคากระทะเลยครับฟูคาหม้อเลยครับ ครั้งนี้น่าจะฟูสวยเลยนะ โอเคถ้างั้นก็ไปต่อเลยนะครับไปกันต่อเลย หนังมันแห้งดีนะ หนังมันแห้งดีมันก็เลยแบบว่ามันแอบฟูอะครับ พอมันแห้งดีถึงจุดที่ความร้อนที่มันปะทุออกมาแล้วแสดงว่า ในเตามันน่าจะร้อนมากกว่า120พักก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะโอ้ยกรอบฟูดูสิ ขอพักแป๊บหนึ่งนะครับพักแป๊บหนึ่ง ไม่กล้าแขวนนะครับกลัวมันหลุดจากตะขอนะ ก็เอามาวางตรงนี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้น่าจะได้นะครับ เลยนะครับทุกคน ขอแค่ นี่นะครับ อันนี้ไม่มีตะแกรงรองนะเพราะว่าเดี๋ยวมันลงไม่ถึง แอบกลัวกระเด็นอยู่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเริ่มดำแล้วไม่มีตะแกรงรองแล้ว ถ้าเราไม่สังเกตดูนะ พลาดเลยนะทุกคน ทางส่วนตรงนี้มันยังไม่ค่อยจมน้ำมันดีนะครับก็เลยขยับหาเหลี่ยม พอมันฟูแล้วนะครับเราปล่อยให้เขาฟูก่อนนะครับแล้วเราค่อยยกขึ้นมาพักให้มัน เริ่มเย็นหน่อยนะครับให้เขาเซ็ตตัวหน่อยมันก็จะยุบลงแล้วเรามาลงน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับ โอ้ยน้ำมัน อู้ น้ำมันมันยศนี่จากนี้ยศลงขา โอ้ นึกว่าแต่มดกัดว่ะเสียงว่ะ เอาละครับ นี่นะครับ นี่นะครับไปเลยครับ ก็จับเวลาด้วยนะครับ5 นาทีนะครับ นี่นะครับโอ้ยสวยงามสวยงาม ส่วนตอนที่เราทอดเนื้อนะครับทอดส่วนเนื้อ เราจะเอาตะแกรงออกนะครับ เพื่อให้มันจมน้ำมันดีๆนะครับให้มันท่วมนะ ช็อตนี้สวยงามเลยนะครับ โอ้ย น้ำมัน เริ่มร้อนแล้ว โอเคนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือเร่งไฟนะครับขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่ง ไม่ต้องแรงจัดนะทุกคน ประมาณ1 นาทีแค่นั้นเองนะครับ ทอดนานเดี๋ยวหนังมันจะนิ่มๆมันจะไหม้นะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับยกขึ้นยกลง เนี่ย โอเคครับ นี่นะครับ สีทองพองฟูสวยงามเลยนะครับ ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ หนังไม่เหนียวแน่นอนนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปแขวนก่อนนะครับ